มอโทรศัพท์มองมาหน่อย
เดี๋ยวมา
โทรศัพท์ เอาแต่โทรศัพท์
เพียงแต่โทรดู มา มาแล้วมา
วันนี้จุ๊บแจงจะไปแห่งานนะคะทุกคนวันนี้มีงานด่วนเข้ามา เซอร์ไพรส์วันนี้ Jubjang มีงานด่วนเข้ามานะคะ ไปแห่งาน
มา โอ้ เดี๋ยวแม่ก็ไปโทรศัพท์กันเถอะ
เซอร์ไพรส์วันนี้ Jubjang จะไปแห่งาน Jubjang จะไปแห่งานอุ้ยอะไรกล้วยติดปาก <laughs> กล้วยติดปากแจง
ต่อเลยอ่ะจะหมดเลย
จุ๊บ <laughs> จุ๊บหนูจะไปไหนคะ ไปกันเลยโอ้ยืนดีๆลูก <laughs> เจงบอกไม่ได้ขึ้นรถนาน ดูลูกสาวหนูไล่เบามาเยอะมากนะคะถ่ายท้องนี่แค่แป๊บเดียวนะเพราะว่า ขึ้นมาคนเดียวไงก็จะแบบนี้แหละ ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปแห่งานกัน <laughs> แจง เธอเยอะมาก
จาสมเลย
ไปลูกลงจ้ะ พอดีว่ามีราชรถมาส่งมาทำงานนะคะ ไปลูกไม่ต้องงงนี่ศูนย์หนูเองลูกไม่ใช่ที่ไหนเลย <laughs> ไม่แจงบอกที่นี่ที่ไหนคะ ที่นี่ที่ไหนคะ โอ้ย ฮะ แจงทำหน้าเศร้าเลยทำไมบอกว่าไม่พาหนูไปที่อื่นล่ะ <laughs> คอยบอกแจงทำหน้าเศร้าเลย สงสัยเปิดประตูมาอ๋อศูนย์อีกแล้วเหรอ <laughs> เป็นยังไงคะเซอร์ไพรส์ของเรา นี่เดี๋ยวเราขี่มอไซค์ตามไปนะคะเพราะว่าเราเอารถมาเดี๋ยวไม่มีรถกลับ เอาไปเลยค่ะ ดูงวงน้อยๆของเขาสิ <laughs> ไปกันแจ้งไปเล่นน้ำกัน ไป พวกเราขับรถตามกันนะคะ เดี๋ยวแซงก่อน จะได้เห็นแจงจากโอ้ดูงวงเขาดูงวงเขา หนูจะปีนไปไหนลูก ดูพุงกลมๆของเขา ดูงวงน้อยๆ งวงน้อยๆโผล่ออกมาข้างๆนะคะ Jubjang <laughs> นี่นะคะบริการช้างแห่งงานงานโชว์ตัวช้างงานมงคลต่างๆติดต่อได้ที่ Jubjang Family โทร 061-998-7464 หรือ 090-269-6105 add Line VIEWPHATCHA จุ๊บ จุ๊บเอาแม่อยู่นี่ น้องไว้มาด้วยนะ ส่งเสียงแล้วโอ้แม่ตามมาแล้วแม่ตามมาแล้ว พอมาถึงสวนนี้ส่งเสียงบอกเลย งานเปิดตัวคุณหนูจุ๊บแจงวันนี้นะคะมาเปิดงานที่สระ ส่วนตัวนะคะ ชอบความเล่นใหญ่ของทีมงาน <laughs> แทมทาดาแรมทำทำ <laughs> รถจะล้มรถจะล้ม เดี๋ยวก็ได้อันนี้อีกดอก เรียนเชิญแขกผู้มีไม่ใช่ เรียนเชิญท่านประธานในพิธี อ้าวค่ะแม่ดาราไม่ลงค่ะ <laughs> เชิญค่ะท่านประธาน ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานในงานนี้นะคะ โอ้ ค่อยๆลงนะคะ นี่ มาแล้ว โอเคนะคะ แจงบอกทำไมวันนี้กิจกรรมหนูเยอะจังเลย <laughs> รู้สึกว่าวันนี้กิจกรรมเยอะมากนะคะ <laughs> คุณไม่ถอดโบออกเหรอคะ ถอดโบออกหน่อยสิคุณ
ซักโบไปในตัว
นี่ยืนกลางขาอีกแล้ว หนูจะเล่นน้ำท่านี้เหรอคะ ตูดโด่งมากนะแจง หนูเอาขาหลังหนูลงไปก่อนค่ะ โอ้ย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  แล้วขานี่ เรียบร้อยนะคะคุณหนูแจงลงสระ ส่วนตัวด้วยนะคะ private แบบสุดๆ แต่ว่าวันนี้มันหนาวนะ แจงยังงงอยู่
ก็แดดร้อนแล้วตอนนี้ ช่วง เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อนะครับผมสักพักเดี๋ยว เช้าโดนปิดไปแป๊บนึง
หลังก็ยังไม่เปียกหมดนะคะ
มุดน้ำอยู่ในมุดน้ำอยู่ก็คือ หาไม่เจอ
อุ้ย
ที่มัน ก็
เอาลูกบอลลงสระ
เดิน มาถึงนะพอเดินมาถึงปุ๊บก็มาเล่นแป๊บเดียวนะครับผม
เดี๋ยวคอยดูเขาตื่นมาเขาเจอลูกบอลเขาจะทำยังไง ตอนนี้เขายังดำน้ำอยู่ ลูกบอลลอยในสระ โอ้ดำน้ำนานมากนะคะ แต่เราดูเขาตื่นโอ้แจงหนูหายใจนานมาก
สวยจริงครับมีเล็กนะครับผมว่า เหนื่อยครับเหนื่อย ดำน้ำนะครับเหนื่อย
แจงบอกกำลังฝึก พายฝึกอะไรนะ ในปอดอยู่นะคะฝึก ดำน้ำอยู่
ดูครับ
เดี๋ยวเขายังดำน้ำอยู่นะคะรอสักครู่หนึ่ง หนูเห็นปะการังไหมลูก
เหมือนการผ่อนคลายมากเลย
มันมีปะการังนะอยู่ข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวหลังยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเดือนก็ค่อยยืด
ยังมุดน้ำอยู่สงสัยยังคุยกับนางเงือกอยู่
ไม่ได้ไลฟ์ผมไลฟ์ทุกวันนะแต่ถ้าอยู่ที่นี่ผมไม่ได้ไลฟ์
มาแล้วมาแล้ว
ตรงๆเลย
หายใจนานลมป่องท้องป่องเลย ยังยืนฟังหมวยอยู่ ปะ ด็อกหลับไปกี่ตื่นด็อกแบบ นอนเต็มอิ่มแล้ว บ่ายครึ่งถึงตอนนี้2 ชั่วโมงกว่าสู้ๆค่ะ แต่ก็ไปดื่มชาเขียวนะคะแม่ให้2 แก้วเลยอุ้ยถ้าหนูกินชาเขียวนี้หนูไม่นอนแล้วนะคะ ไม่นอนแล้วคืนนี้ถ้ากินชาเขียวด้วยนะคะ ไป คุณหนูจะกลับบ้านแล้วคุณหนูบอกเล่นน้ำเสร็จแล้วกลับบ้านก่อนนะคะทุกคน แจ้ง ไปบ้านกันลูกแห่งานเสร็จแล้ว เสร็จภารกิจแล้วนะคะ ไปกัน พี่อูยังอยู่สวนอยู่เลยค่ะพี่อูยังไม่กล้าขึ้นรถเลยนะคะ คุณหนูถึงบ้านแล้ว พร้อมลงค่ะ ขอคุณนะอยู่ข้างสระน้ำไง ขออยู่สระน้ำไง ใช่ ใช่ ควาญแจ็คลืมขอ เรียนเชิญ คุณหนูจุ๊บแจงลงกลับบ้านเลยนะคะ เข้าบ้านเลยจ้า คือตัวด่างแท้ละแจง คิ้วเธอถลกมาอีกแล้วนะ ก็มีลูกสมุนมารอรับอยู่นะคะ <laughs> เรียบร้อยจ้า ลูกคุณหนูแต่ว่าต้องเปิดประตูเองนะจ๊ะ เปิดประตูก่อน โอ้ยแม่ตัวน้อยนี่เนาะ นี่ โอ้ย ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ แจงบอกก็วันนี้เป็นคุณหนูว่าจะไม่เปิดประตูเองนะ